ผมชอบมากเลยนะสามสล็อตเป่ายิงเข้าหน้าเลยเห็นไหมโอเคนะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะตอนนี้ก็ก่อนจะกลับเต็นท์ละกันนะครับอันนี้เพิ่งรับรถจากบ้านลูกค้าครับผมกับคันนี้นะ Honda เอช อาร์ วี นะครับนะดูอันเล็กแมนก่อนเลยนะครับมันอยู่แสนแปดดูกันดีกว่านะแต่ก่อนฟ้องฝนจะมานี่เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมสำหรับ เอช อาร์ วี คันนี้เนาะมี cruise control อยู่ฝั่งขวามือเช่นเคยนะครับนะและด้านหลังพวงมาลัยก็จะมีแบบ paddle shift อันนี้ด้านส่วนจอกลางครับลูกค้านะจะมีจอ touch screen ได้ครับผมนะ เอช อาร์ วี แล้วก็มีกล้องมองหลังชัดเจนเรียบร้อยนะแอร์เป็นระบบดิจิตอลเรียบร้อยนะครับผมนะมีปรับมงปรับหมดเป่าทั้งเป่าท้าทุกอย่างใช้งานได้ปกติแล้วก็มีปุ่ม push start อยู่ด้านขวาเกียร์เป็นระบบออโต้เรียบร้อยครับผมนะใช้งานง่ายนะขึ้นลงใช้งานสะดวกครับผมกล้องถอยลงถอยหลังใช้งานได้ปกตินะแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะครับลูกค้ามีเบรกโคนั่นเองก็คือตัวช่วยเบรกเออนะมาต่อในส่วนของสล็อตแอร์ฝั่งคนนั่งเนี่ยผมชอบมากเลยนะสามสล็อตเป่ายิงเข้าหน้าเลยเห็นไหมฝั่งคนขับมีแค่ตรงนี้เองนะแล้วก็ฝั่งขวาฝั่งนี้คือฝั่งคนขับมีมีอยู่แค่นี้เองแต่ฝั่งคนนั่งมันได้สบายสบายเลยสามแอร์เป่าข้างหน้านะแล้วก็เป็น soft touch นิ่มๆนะครับผมนะแล้วก็มีเก็บเก็บของข้างในก็มีพวกเอกสารเอกสารรถนั่นแหละนะมาจากบ้านลูกค้าเดี๋ยวค่อยไปแยกเอาโอเคมันในส่วนของเบาะกันบ้างครับเบาะก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะเจ้าของเก่าใช้มาถามว่าใช้งานมาเยอะไหมมันคือรถใช้งานครับผมรถคันเดียวในบ้านเลยนะก็คือมันอาจจะดูเยอะแต่เจ้าของเขาดูแลถึงครับลูกค้าคันนี้นะ confirm เลยถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องของเหลวตรงตามเวลาแล้วอย่างหนึ่งเขาวิ่งต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่นะนึกออกใช่ไหมเดินทางไกลไปเลยไม่ดูเยอะไงแต่ถ้าวิ่งในกรุงเทพเนี่ยบอกเลยว่าไมล์แสนแปดเนี่ยใช้ช็อคแน่นอนถือว่าใช้มาเยอะมากเลยแต่นี่วิ่งวิ่งทางไกลต่างจังหวัดผมถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับผมโอเคแต่ให้ดูวงกว้างวงกว้างประมาณนี้ครับลูกค้านะเป็นเบาะหนังคู่หน้าครับลูกค้านะแต่ฝั่งคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้านี่แต่ฝั่งคนนั่งอันนั้นจะเป็น manual อยู่นะครับผมต้องขอแจ้งงี้ก่อนเนาะสภาพโดยรวมไม่ช้ำไม่โทรมนะลูกค้านะข้างหลังก็กว้างนะสบายตามสไตล์รถ SUV ห้าที่นั่งกว้างอยู่แล้วนะครับนะพักแขนก็มีมาให้ตะมุตะมิมากเลยแล้วก็มีนี่เองนะที่ติดตั้งเบาะเด็กไอ้ car seat นั่นเองไปดูฝาท้ายสิปุ๊บเปิดขึ้นมาก่อนกว้างครับลูกค้าเห็นไหมเบาะเด็กสามารถพับลงไปได้หกสิบ สี่สิบนะหากใครต้องการขนของเยอะๆนะครับผมนะตัวนี้ก็ได้ถาดรองตรงรุ่นมาด้วยนะ เอช อาร์ วี นะส่วนน็อตเขานี่อันนี้ก็อาจจะมีค่าฟงค่าฝุ่นหน่อยนะเพราะว่าผมยังไม่ได้กลับไปที่เต็นท์เนาะน็อตไม่เคยขยับเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะใครอยากดูคันจริงก็ ติดตามไว้นะครับผมเร็วๆนี้มีอัปเดตแน่นอนทางดรีมคาร์นะผมกับรถบ้านแท้ๆ เอช อาร์ วี ปี สิบเจ็ด คันนี้รู้สึกว่าเฮียไว้แค่ค่าราคามา สี่แสน กว่านะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนตกเดือนหนึ่งก็ เจ็ดแปดพัน นะใครไหวก็จัดได้จัดนะพี่นะแล้วพบกันครับผมที่ดรีมคาร์